ตอนนี้อำเภอบ้านป้าเภาน้ำกำลังท่วมเลยนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านท่าว้าค่ะ น้ำท่วมหลายพื้นที่เลยนะคะ น้ำเต็มโรงเรียนเลยนะคะ ไม่เฉพาะแค่ที่ฝั่งนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งทางช่องด่านนะคะ ทางนู้นก็หนักอยู่ค่ะ น้ำท่วมมิดเลยนะคะ